สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับมื้อนี้คนส่องไพรกับผมพีรชัยวงศ์เลิศครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งครับบทเรียนของพี่น้องนะครับชาวบ้านโนนทราย ตำบลดอนแรดอำเภอโพธิ์ศรีอำเภอรัตนบุรีนะครับ จังหวัดสุรินทร์ครับที่กำลังเกี่ยวข้าวเนี่ยนะครับบ่แม่นข้าว อันนาปังนะครับมันเป็นข้าวนาปี แต่บังเอิญว่าอันพี่น้องนั่นคือหว่านข้าว นะครับมะลิไปบัดนี้ข้าวนาปังนะครับนาปัง นะครับข้าวสีสามมันขึ้นมาแซมนะครับเอิ้นว่าข้าวแจม ก็เลยเป็นทุกข์เป็นเดือดเป็นร้อนจังซี่แหละครับพี่น้อง มีหลายร้อยไร่นะครับกับพ่อพันไร่ที่ประสบปัญหา นะครับข้าวนาปังมันขึ้นขึ้นมาแจมกับข้าวมะลิ นะครับแล้วมันก็สุกก่อนครับ ขึ้นมาแล้วมันก็บ่พอเท่านั้นมันสุกไปก่อน เอาสุกก่อนก็ต้องเกี่ยวโตสุกเนี่ยออก พี่น้องบอกว่านี่คือบทเรียนชีวิต นะครับ ที่เฮ็ดข้าวแล้วบ่ได้นะครับตั้งใจ
นี่ละ
นะครับจึงต้องมาซอยกันขนออกจังซี่แหละครับ ฟังเสียงพี่น้องเบิ่งครับ
มันก็แม่นเจ้าเดียวที่หลายเจ้าแฮงนี่
เออหลายเจ้านี่นี่แถวนี่กับเจ้าแก้มเลยอย่าเกี่ยวออกเวลาเฮาเกี่ยวเขามาลิเอาไปขายเดี๋ยวมัน
มันปนอืมโอ้ก็ดีตัวเฮ็ดนาสองเทื่อ
แก้มหลาย โอ้ยมันก็บ่อยากให้มันแก้มแล้วมันขี้ข้าน
เฮ็ดเทื่อเดียวได้ได้ถึงสองรุ่น
เออมันบ่ทนมามาเกี่ยวสิ
อืม
เสียเวลา
มันประสบปัญหาจั่งใดแหน่ข้าวแจ่ม
มันบ่ได้ประสบปัญหาหยังดอกก็บ่อยากให้มันแจ้ม ก็อยากมาเกี่ยวออกสิได้มันบ่เกี่ยวก็สิได้มันเนาะ มัน
ไปสีออกแล้วมันก็สิเป็นเม็ดออกจากรวงมัน
เอาไว้ถ้าพ่อจะกิน ที่สาม มันแจ้มเขามาลีเขาเลยเกี่ยวก่อนตะกี้ใส่เขาหน้าปัง หน้าปังเขาสี่สาม บัดอุ้ย
เกี่ยวเดือนมีนา
ซื้อ
นี่ล่ะเฮ็ดวังมกราเออเฮ็ดมกรา
แม่ยายเจ้าได้ไปบ่
บ่บ่
แล้วว่าเราจ้างคนมื้อละสามร้อยกับผู้บ่มีเงินจ้างก็มาเบิดเกี่ยวจังซี่แหละ
เกี่ยวนี่นะ
เออ ปานค่าไม่เกี่ยวค่าได้สามถุงไปสีสิบ่ ทำในกันรายวันเขาก็มาเกี่ยวอยู่สองมือสามมือเพิ่นได้กันสามคน
อืม จั่งใดบ่
มันก็สร้างปัญหาแล้วในสร้างปัญหาแต่ไม่เกี่ยวนี่ดิ ถ้าถ้ามันบด แก้มมันก็ นึกไปเข้าบรีมันก็ใช่ตัวเนี่ยมัน สร้างปัญหามันเกี่ยวยากเลยล่ะ
อืม
ได้แต่เข้าบรี
ขณะที่พี่น้องบางคนครับบ่สนใจครับข้าวสิขึ้นแจมครับตัดถิ่มเลยครับเพื่อบ่ให้มันเกิดการปะปน นะครับนี่ถือว่าเป็นบทเรียนนะครับอย่างหนึ่งนะครับของพี่น้อง
อ๋อมันแจ่ม
นะครับที่เฮ็ดนานะครับโดยเฉพาะนาปังกับนาปีปนกัน
ก็ก็ทิ่มไปเลยเนาะเพราะเป็นข้าวที่เราบ่ต้องการเนาะ
นะครับ ต้องแก้ปัญหาเอาเจ้า
เป็นพอปัญหา
ก็ต้องเรียนรู้และแก้ปัญหาเอาเจ้าของเองไปนะครับ พี่น้องครับ อันนี้คือบทเรียนอย่างใหญ่หลวงนะครับสำหรับพี่น้องชาวไร่ชาวนาเฮา
นี่ปกติมันบ่เน่า นี่เขาบ่เน่า
นะครับเฮ็ดนาปังเฮาก็ต้องเบิ่งข้าวเพราะว่าข้าวนี่เม็ดข้าวลงน้ำนี่อย่าคิดว่ามันเปื่อยครับมันบ่เปื่อยครับ
เออก็แปลกเนาะ
เอามาละครับมื้อนี้คนส่องไพรกับผมพีรชัยวงศ์เลิศครับ
ไปบ่ต้องว่านเขาดอกเอาให้มันตาย
พบกับพี่น้องไว้เท่านี้ก่อนครับเทื่อหน้ามาพ้อกันเรื่องราวใหม่ๆดีๆนะครับ กับคนส่องไพรสำหรับมื้อนี้นะครับ สวัสดีครับ